สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน combo นะครับ เป็น combo เขียวครับ เป็นเขียวเขียวเขียวม่วง เป็น combo พื้นฐานนะครับ Combo เนี่ยมันใช้ได้ผลจริงนะครับ ก็คือ แบบนี้มันเป็นแบบที่ PVP สนุกอยู่นะครับ ผมว่า สำหรับคนที่อยากจะ PVP หรือว่าอยากจะเก่ง หรือว่ายังไม่รู้ combo หรือว่า ถึงรู้ หรือว่ารู้แล้ว แต่อยากดูก็ดูไปครับ นะครับนะดีจะได้เพิ่มยอดวิวให้ผมด้วย สำหรับคนที่มีเคียวแล้วแต่ยังไม่รู้ก็ สามารถมาดูได้นะครับ ไม่ว่าจะมีอยู่แล้วแต่ว่าอะไรก็ตามครับ มีหลายอย่างนะครับ ที่อยากจะสอนวันนี้ ถ้าคุณมีเคียวมาตั้งแต่แต่ก่อน แต่ยังไม่รู้ก็มาสามารถดูได้นะครับ ก็จะเป็น combo พื้นฐานสำหรับเคียวนะครับ ก็สามารถเอาไปต่อยอดได้เองครับ เป็น3ขั้นนะครับ ครับ ก็เริ่มเลยครับ อย่างแรกนะครับ ตอนฝึกครับ ก็ต้องมี saber ครับ saber จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับ แต่ผมแนะนำไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันดีครับ มันเอาไว้เช็คฮาคิอะไรได้ครับ เพราะว่าสำหรับการสู้นะครับ ถ้าเจอ พวกตึงๆมือนะครับ เขาจะใช้ฮาคิกันเป็นครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสอนขั้นที่1ก่อนนะครับ ครับ เดี๋ยวผมก็เอาครับพอเดี๋ยวผมก็จะให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คุณต้องกด skill E กับ R ของ saber ครับ เป็นขั้นตอนแรกเลยที่คุณต้องฝึก ก็คือคุณต้องฝึกให้ชินนะครับ แบบเนี้ย แล้วก็ warp สายฟ้าไป นะครับ กด E R warp สายฟ้าอะไรเงี้ยครับ คุณต้องฝึกให้ชินครับ ฝึกจนเล่นบนอากาศได้ครับ เนี่ย แบบนี้ครับ เมื่อกี้ E หลุดตัวเทียบ เอาละครับ ก็ หลังจากที่คุณฝึก skill 2 skill นี้มาได้นะครับ เป็น skill E แล้วก็ warp สายฟ้าเป็น combo ครับ นะครับ หลังจากที่คุณฝึก combo เมื่อกี้มา ฝึกมา ให้มันเป็นแบบนี้นะครับ คุณต้องกะระยะครับ แบบ ตอนมันง้างอะจังหวะง้างมันจะมีจังหวะง้างอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับ คุณต้อง warp ครับ รอมันง้างขึ้นหัวครับ แล้วคุณค่อยกดสายฟ้า warp ครับ นะครับ หลังจากที่คุณฝึกจนสามารถเล่นบนอากาศได้แล้วนะครับ เนี่ย คุณสามารถแบบใช้ตีบนอากาศได้แล้วนะครับ คุณก็ต้องเติมเคียวครับ เติม skill เคียวเป็น skill T นะครับย้าย skill T นะครับ มันจะกลายเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มันจะแรงมากครับมันจะประมาณ ครึ่งหลอดเกือบครึ่งหลอด นะครับ ไม่ก็ครึ่งหลอดเลยแหละผมจะไม่ค่อยได้ มันไว้ใช้เล่นบนอากาศได้ครับก็ไว้สู้ได้ทุกผลเลยนะครับถ้าคุณรู้ combo เนี้ย ก็อันนี้เป็น combo พื้นฐานนะครับแต่ผมจะมาสอนเติมไปอีกขั้นนะครับเป็น combo ขั้นที่3แต่ก่อนอื่นคุณต้องฝึกอันนี้ให้แบบให้เล่นจนชำนาญก่อนนะครับ คุณต้องฝึกให้เล่นจนชำนาญก่อน ถ้าหลังจากนั้นคุณก็เติมเป็นเคียวเขียวครับ เป็น combo ขั้นที่3ครับคุณจะเติมเป็นเคียวเขียวหรือว่าโยรุก็ได้นะครับ ของโยรุอ่ะมัน damage แรงนะครับแล้วก็มันใช้โจมตีระยะไกลเป็นแบบ อาวุธเสริมได้ด้วยครับแต่เคียวเขียวมันก็ดีเหมือนกันครับมันตีแล้วดูดเลือดแล้วก็ใช้ combo ควบคู่กันไปได้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ combo ขั้นที่3นะครับ ก็คือคุณเอาขั้นที่1กับขั้นที่2อ่ะที่ผมสอนไปเมื่อกี้เอามารวมกันเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ lag นิดหน่อย คุณต้องกด skill T นะครับกด skill T เป็น skill T ของเป็น skill T หรือว่า F ก็ได้นะครับ R ก็ได้แต่ว่า R มันไม่ค่อยแรงครับผมแนะนำเป็น skill T นะครับเพราะว่ามันดูดเลือดแรงกว่าครับ เดี๋ยวดูใหม่เอ้ย กดสายฟ้าไม่ติดตัวทีครับ คุณจะใช้แบบนี้ก็ได้ครับแบบ พอไม่ถึงพอเคลียร์คุณอ่ะยัง cooldown ไม่เสร็จใช่ไหมแล้วเกิดเหตุการณ์คับขันเวลาสู้บนอากาศคุณก็กด แบบนี้ก็ได้ครับ ใช้ combo T ปกติก็ได้ครับ T ของ skill ของเคียวเขียวครับ คุณกด T สายฟ้าแล้วก็กดเคียวเขียวเวลาคับขันครับ จะใช้ควบคู่กันไปครับแบบนี้ครับแค่นี้ก็เก่งแล้วครับ ครับเรื่อง combo ก็พื้นฐานผมก็หมดไปแล้วยังมีอีกอันนะครับ ก็คือ combo ของโยรุครับเป็นขั้นที่3ของโยรุอันนี้แรงหน่อยครับ เดี๋ยวให้ดูครับก็เหมือนกับตอนแรกครับเอา ER Saber T เคียวแล้วก็เติมโยรุครับแต่ว่าเติม skill F นะครับของโยรุเป็น skill F แบบนี้ครับ เอ้ย เดี๋ยว อ๋อผลไม่ได้ bug โอเคครับก็ประมาณนี้ครับ คุณต้องฝึกจะเล่นบนอากาศได้ครับ นะครับคุณเล่นให้เล่นบนอากาศได้ครับแล้วคุณค่อยมาเติมโยรุเอาทีหลังครับ ส่วนเรื่อง combo ก็จบไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเทคนิคครับ เทคนิคสู้เก่งๆครับอย่างแรกเลยครับสำคัญเลยก็คือฮาคิ ฮาคิที่ผมหมายถึงก็คือเคนครับ เป็นเคนเนี่ยตรงเนี้ย ครับ อย่างแรกเลยคือคุณต้องแบบรู้จักการกดครับอย่ากดมั่วเด็ดขาดแล้วคุณต้อง กดให้เป็นครับต้องหัดกดครับ คุณต้องฝึกกดเยอะๆครับมันช่วยได้จริงครับไม่ว่าคุณจะโดนตีทีเผลอมือคุณจะไปก่อนเลยมือคุณจะไปกดเคนทันทีครับถ้าคุณเล่นมาเยอะๆครับที่สองก็คือเทคนิคครับ คุณจะแบบเดินตี combo อะไรแบบเนี้ย ถ้าแบบ คุณเจอแบบพวก PVP เก่งเนี่ยคุณไม่รอดครับ ไปไม่รอด คุณต้องแบบเล่นบนฟ้าไว้ครับประมาณเนี้ย ส่วน ให้กระโดดไปแบบเนี้ยคุณก็กด dash กระโดดครับ กด dash กระโดด dash กระโดด มันไม่กิน mana ด้วยครับ มันใช้ mana ได้นานด้วย คุณเล่นคุณก็แบบเวลาสู้กับใครก็ สู้ๆอัด combo อะไรแบบเนี้ยปกติ ส่วน combo ขั้นที่3อะที่จริงไม่จำเป็นขนาดนั้นครับ ไว้กดตอนมีโอกาสจริงๆครับไว้มีโอกาสจริงๆค่อยกดนะครับ combo ขั้นที่3คุณจะใช้ปกติก็ได้ครับ ใช้ combo ขั้นที่2อย่างเดียวพอไม่ก็ใช้เคียวอย่างเดียวพอก็ได้ครับ แต่ที่สำคัญเลยคือ คุณต้องใช้คล่องครับ แล้วคุณจะเก่งขึ้นครับ ตอนแรกผมก็ว่าจะมาสอน combo สลับคนไม่มีเคียวด้วยแหละ แต่ ขี้เกียจครับขี้เกียจ ไว้คลิปหน้าครับผมจะมาสอนอะไรเพิ่มเติมกว่านี้ครับ วันนี้รีบหน่อยครับ คลิปกากขออภัยนะครับ วันนี้ก็จบแค่นี้ครับ